วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้ามาอยู่บ้านไร่ริมเขานะคะ วังม่วงค่ะ คุณป้าจะตำส้มตำนะคะ อะไรที่ว่าเขาตำกันทางใส่ขนมจีนด้วย ตำซั่วตำอะไรเนี่ยค่ะตำมั่วตำซั่วอะไร อยากทานค่ะ ที่นี่มีอยู่แต่เขานะคะ ไม่มีอยู่ไร่ใครไร่ ตัวเองนะคะ จะซื้อจะ ไม่มีร้านค้าขายค่ะ คุณป้าอยากทาน คุณป้าก็เลยสั่งรถกับข้าวนะคะนี่ค่ะ ลองตำดูนะคะ อยากทานมากค่ะ ก็มีมะละกอนะคะ มีเครื่องส้มตำเนี่ยค่ะ มีน้ำปลาร้านิดหน่อย ไม่เคยลองใส่จะลองดูนะคะ มีหมูยอค่ะที่หาได้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะลองทำดูนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันค่ะ นะคะ นี่นะคะ คุณป้าก็ใส่เครื่องทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ เนี่ยค่ะใส่เครื่องทั้งหมดเข้ากันนะคะ คุณป้าลองทำดูนะคะ ว่า จะอร่อยไหม อยู่บนเขามากอยากทานสั่งรถมา ตำซั่วอะไรนะคะของทางภาคอีสาน นะคะ คุณป้าลองทำดูนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะตักใส่จานนะคะ นี่ค่ะจัดใส่จานเสร็จแล้วนะคะ ตำซั่วค่ะ หัดทำครั้งแรกนะคะ อยากทานค่ะ คุณป้าบ้านชวนเที่ยวชวนกินอยู่บ้านไร่ริมเขานะคะ ถ่ายเองค่ะไม่ค่อยถนัดค่ะ มาทานกันนะคะ ตำซั่วค่ะ มะละกอในไร่ค่ะ ซื้อขนมจีนรสกับข้าวเขามาขายบนเขานะคะ อยู่ริมเขาค่ะ ที่นี่ไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรนะคะ อยู่ไร่ คนต่างคนก็ต่างอยู่ไร่ของตัวเองก็จะมีขับรถไปซื้อของในเมือง นี่วังม่วงค่ะ อยู่ริมเขานะคะ คุณป้าก็ปลูกมะละกอเอง มีพริก มีมะนาวเอง แล้วก็ใบชะพูเองนะคะมะเขือ ก็สั่งซื้อกับข้าวนะคะรถกับข้าวมา อยากทานมากค่ะ ไม่เคยทำนะคะ หัดทำนะคะ มาชิมกันค่ะ ดูสีสันน่าทาน ไปทริปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ